เอาละกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมนะ และตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับ map สัตว์เลี้ยงครับผมนะ และก่อนที่เราจะไปทำอะไรใดๆก็ช่างเนี่ยผมขอพูดเล็กน้อยนะผมนะ คือ ทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า คนเราเนี่ยมันมีสองประเภทนะครับผมนะ คือคนดีคนชั่วถูกไหม อันนี้คือพื้นฐานหลักที่ทุกคนน่าจะเข้าใจได้นะครับผมนะ แน่นอนนะครับผมนะว่าไอการเป็นคนดีหรือว่าไอการเป็นคนชั่วเนี่ย คือคนเราอ่ะมันมีสองด้านนี้อยู่ในคนคนเดียวอยู่แล้ว คือ ไม่มีใครบนโลกนี้ผมนะมีด้านดีหรือว่าด้านชั่วด้านเดียวถูกปะ ผมเนี่ยก็เจอคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วว่าแบบ แกเป็นยูทูบเบอร์เดียถ้าพูดคำหยาบคือละผมเข้าใจได้นะครับว่า เกมนี้เนี่ยเด็กน้อยส่วนใหญ่ผมนะจะดูผมนะเพราะมันเป็นเกมที่ส่วนใหญ่เด็กจะเล่นนะผมนะ แต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ผมก็เป็นคนคนหนึ่งเนาะ แล้วก็อยู่ในช่วงเรียกว่าหัวเรียวหัวต่อของชีวิตก็คือ อายุก็คือแค่18อะเนาะ ก็อาจจะมีบางทีที่แบบว่าผมพูดคำหยาบแต่คือ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าการที่ผมพูดคำหยาบเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่า ผมเนี่ยเป็น โคตรอภิมหาคนชั่วเลยอะไรเงี้ยก็คือมันไม่ใช่นะผมนะ แล้วคือการเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าการทำ YouTube เนี่ย คติก็คือ เอาล่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละคือการที่จะหลีกเลี่ยงการที่จะไม่พูดมันก็ย่อมเป็นอะไรที่ดีกว่าอยู่แล้วนะผมนะ แต่ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่ามันก็มีบางคนที่เขาทำได้ทำไม่ได้ มันก็มีคนที่ชอบหรือว่าบางคนที่มันไม่ชอบอยู่แล้วนะครับผมนะ ซึ่งผมเนี่ยก็อยากจะบอกให้เราคนดูหน้าใหม่เนี่ย ช่วยทำใจไปสักนิดหนึ่งนะครับผมนะ คือ ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ ดี 100% หรือว่าเป็นคนที่ชั่ว 100% นะครับผมนะ ก็มีปะปะปนปนปะไปกันไปบ้าง แต่ก็ ต้องทำความแบบว่ารู้จักแบบว่าตัวต่อตัวเอาผมนะ ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเพื่อเป็นการอวยอะไรตัวเองครับผมนะหรือว่าดิสตัวเองครับผมนะ เอาล่ะเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเกมกันดีกว่านะผมนะซึ่ง ผมเนี่ยก็เพิ่งจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันสามารถเปิดแมปทางนี้แล้วก็ทะลุไปได้เนาะ แล้วก็ไปจนถึงไอ้แมปที่มันใช้เหรียญที่เป็นหินนะผมนะซึ่งผมก็ ไม่รู้ทำไมถึงเก็บไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะลองแบบว่า ไปให้ดูครับผมนะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผมเก็บไม่ได้คือผมก็ไม่ได้ไปศึกษาอะไรต่อนะกับเกมนี้ผมนะ หลังจากที่ผมได้สัตว์เลี้ยงโคตรอภิมหาความแรมานะผมนะ ผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรต่อนะผมนะรู้แค่ว่ามันเปิดแมป ตรงไปเรื่อยๆได้แล้วก็ ชาร์ตอันดับเนี่ยเขาจะนับเป็นเพชรกันนะผมนะผมรู้แค่นี้เอง ผมก็จะเดินไปแล้วก็เก็บเพชรไปเรื่อยๆนะครับผมนะ โอ้ยกระโดด ถ้าใครแบบว่ารู้วิธีการเล่นแบบนี้ หรือว่ามีทริคอะไรที่บางอย่างผมก็ยังไม่เข้าใจ ก็สามารถเม้นบอกไปได้นะผมนะ คืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจเลยคือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่างสัตว์เลี้ยงเนี่ย ผมก็ อะไรเนี่ยแป๊บนึงนะนาย คือผมเนี่ยก็ได้ สุ่มสัตว์เลี้ยงแบบว่าตัวแรๆมาตัวหนึ่งเลยนะ อยู่ไหนนี่นี่นี่ตัวนี้ คือ ผมไม่เข้าใจว่าแล้วเราจะไปทำยังไงให้มันแบบว่า เป็นแบบว่าอย่างเงี้ย หรืออันนี้มันเป็นสีของมันอยู่แล้ว หรือว่ามันคืออะไร ผมไม่เข้าใจนะ ส่วนอันนี้ผมก็จำมาได้แล้วว่าไปทำมีท่าไหนมามันถึงได้กลายเป็นแบบว่า มีไฟศาลพระภูมิติดตัวอย่างนี้ครับผมนะ ซึ่งถ้าใครรู้เนี่ยก็เม้นบอกผมไว้ได้นะผมนะ มันให้ของขวัญอะไรวะ อ๋อนี่เหรอ เอ๊ะ คนนี้เขาจะทำอะไรกับผมเนี่ย น้องไม่ใช่ นึกว่าแต่อะไร เมื่อกี้นี่งง รู้สึกเหมือนว่าระยะหลังมานี้เราจะได้ ไอเหรียญที่เป็นหินนี่หรือเปล่า เราต้องรีบไป แมปฝั่งทางนู้นแหละ ผมใส่ยังเลยว่าไอเหรียญหินนี้มันเอาไว้ทำไม แล้วเหรียญทองนี่ตอนนี้ยังจำเป็นอยู่วะ มีหลายๆอย่างที่ผมยังไม่เข้าใจเพราะเยอะเลยนะ เกี่ยวกับทางด้านของสัตว์เลี้ยงแล้วก็ทางด้านของเหรียญ แล้วในอนาคตมันจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย แล้วก็การตีบวกสัตว์นี่เหมือนผมเคยไปได้ยินอยู่ปะ น่าจะมีนะ ผมก็ต้องไปศึกษาเพิ่มนะผมนะ อันนี้ก็เป็นคูณ5นะ ก็ต้องสังเกตดู คือหลังจากตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้ทำการเล่นนอกรอบมานะผมนะ แต่ตอนแรกก็กะว่าจะอัดคลิปแหละ แต่คือวันนั้นผมอัดคลิปลงไปแล้วไง แล้วก็ ขี้เกียจบวกกับช่วงนี้ก็ติดงานแล้วก็ทำงานแบบว่าเหนื่อยมากเลยอะไรเงี้ย ผมก็เลยโอเค ไหน วางได้พักได้ก็พักๆไปก่อน แต่ใจจริงๆของผมอะผมว่าวันนี้ผมจะไม่ทำคลิปนะ คือวันนี้ทำงานมาล้ามาก แต่ผมก็แบบ ก็ไม่อยากจะทิ้งคนดูนะ คือยอดของเราก็ เติบโตแบบว่ารวดเร็วแล้วก็ก้าวกระโดดนะครับผมนะ จากแบบว่า ทำมาประมาณเกือบเดือนปะ ไม่น่าจะถึงเดือนนะ ช่องผมอะ ตั้งแต่คลิป ROV นะ ผมนับตั้งแต่คลิปที่ทำ ROV นะ แล้วคือหลังจากนั้นคือแบบช่องผมก็เติบโตมาแบบว่ายอดซับแบบว่าขึ้นฮวบฮาบเร็วมาก ก็ต้องขอบคุณคนดูนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีคนดูที่คอยติดตามเนี่ยก็ไม่มีผมในวันนี้ผมนะ น่าจะเป็นแมปที่หลังหีบมันนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ คือ ไอผมไปตีไอหีบใหญ่ๆนั้นมาแล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงที่เป็น ไอเจ้าตัวมังกรมานะผมนะ นี่ 2.5K มังกรตัวสีเขียว คือได้จากไอหีบยักษ์นั่นเองนะผมนะ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปก็ อาจจะ อัดไม่นานนะครับผมนะเพราะผมต้องรีบไปนอนเพราะตอนนี้ก็เวลา จะ4 ทุ่มแล้วครับผมนะแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้า ไปทำงาน อ่ะเจอปืนใหญ่แล้ว หลังจากที่เราขึ้นปืนใหญ่นี้โดนยิงไปก็น่าจะไปสู่แมปที่มันเป็นเหรียญหินนะผมนะ ซึ่งมัน ทำอะไรได้หรือว่าเก็บ ได้ไหม ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ คืออีรอบนั้นนะที่ไปเล่นนอกรอบอะคือผมเก็บไม่ได้ผมก็เลยแบบโอเคหยุดเล่นไปผมไม่เข้าใจ อ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูกันว่า รอบนี้เราจะเก็บได้หรือเปล่า ทำไมยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยมันบั๊กเลยหรือมันอะไร ปกติมันต้องมีแล้วนะโอเคมาแล้วมาแล้ว อ๋อเก็บได้แล้วนี่ อ๋อ โอเค ถ้าเวลาเราเรียกสัตว์เลี้ยงไป ตีของอะไรพวกนี้เราไม่ ไปยืนอยู่บนในสิ่งของที่เราให้สัตว์เลี้ยงมันตีมันก็จะกระจัดกระจายอย่างนี้นะผมนะ นี่ต้องยืนอย่างนี้ มันจะได้ไม่ต้องแบบว่ากระจัดกระจาย ซึ่งอีเหรียญหินนี้มันไว้ทำอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยนะ หรือมันจะเป็นคล้ายๆกับไอ้อันนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปดูตรงนั้นกันนะ รู้สึกเหมือนว่าตรงทางสะพานนั้นน่าจะเป็นนะให้สุ่มปะ สุ่มไข่แล้วนี่ ลองเดินไปดู โอเคมันก็น่าจะให้ใช้ เหรียญหินอันนี้เพื่อเป็นการสุ่มนะ โอ้ซึ่งหน้าตาก็เฟี้ยวฟ้าวใช้ได้เลยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงถึงเราจะสามารถปลดล็อก A N พวกนี้ได้นะผมลืมแล้ว มันน่าจะคล้ายๆกับแบบเหรียญทองนะ น่าจะ แต่ผมจำไม่ได้ใครรู้ก็เม้นบอกผมไว้ได้นะ ส่วนใหญ่นี่ผมบอกนะผมนะผมจะอยู่ในแมป The Lake นะผมนะ ซึ่งช่วงนี้ผมก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปลง เกี่ยวกับแมป The Lake เนาะซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปเจอผมได้ในแมป The Lake เป็นปกติธรรมดาอยู่แล้วนะ ซึ่งถ้าใครอยากจะแบบว่าเจอผมแบบว่าคุยกันตัวต่อตัวก็เดอะเลกเลยฮะ ส่วนแมปอื่นนี่ผมก็ไม่ค่อยได้อยากจะเล่นเท่าไหร่ บวกกับช่วงนี้ติดงานด้วย ก็จับเดอะเลกอย่างเดียวเลย เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย ประตูวาร์ปเหรอ แล้วมันจะเอาเราไปไหน เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วมันจะเอาเราไปไหน แล้วผมควรไปทางไหนอะ หรือว่าไป ไม่ มันประตูมันก็สีเหมือนกันนี่หว่า อ่ะลองไปอันแรกดู เฮ้ย อะไรคือเหรียญเขียวๆวะเนี่ย อ๋อ มันคือนี่ โอ้ย สงสัยจะมีอะไรให้ท่านผู้ชมได้ตอบผมอีกเยอะเลยว่ะเฮ้ย ต้องตัดก่อนละมั้ง ไม่งั้นนี่ คำตอบที่ คนดูจะได้ตอบผมนี่มันถ้าจะเยอะแล้วนะเนี่ย โอเค โอเคงั้นผมแบบว่าต้องขอตัดคลิปไว้ก่อน ก็คลิปก็10 นาทีแล้วเนาะ แล้วก็บวกกับคำถามที่ผมถามคนดูแล้วก็หลายๆอย่างที่ผมไม่เข้าใจก็ ยิ่งเล่นไปแล้วมันก็เดี๋ยวมันจะไม่เข้าใจไปกันใหญ่นะ เดี๋ยวมันจะเรียนรู้มาทันซะก่อน โอเคครับผมนั่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะ ถ้าผมพูดอะไรไม่ ถูกใจอะไรใครหรือว่า ใครที่ไม่ชอบเนี่ยก็ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ สวัสดีฮะ